โอ้ยร้อน ร้อนคักร้อนแน่ นี่อ่อมหอยเจ้าค่ะ อ่อมหอยจูบโอ้ย โอ้ย
หนูจะไปไหน ใส่หมวกน่ารักจังเลย
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ทำไมหนูไม่ใส่เสื้อแขนยาว
อ่อมผัก สวัสดีค่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ออกไป ออกไปข้างนอกบ่ได้ ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยค่ะฮ้อน ไลฟ์สดอยู่บ้านนอกกับบ่ได้เด้อค่ะ โทรศัพท์นี่แบบตัดไปเองอัตโนมัติเลย อ่อมบักหอย วันนี้ใส่ปลาร้ายายนีสูตรเข้มข้น อ่อมหอยอันนี้หอยจูบที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัก โอ้ยอ่อนซ้อนผัก ดอกแค ผักตามหัวตามสวนดอกแคลูกบวบ ว้า กินหมดบ่น้อเนาะ กระทะอันนี้มัน มันมันแรงได้เท่านี้หรือเปล่าเนาะนี่เนาะ เอาปลาร้าก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ นี่ปลาแดก ปลาร้าบ้านเฮาที่ตำๆเป็นเครื่องกงเครื่องแกงอีหยังต่างๆนั่นแหละค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาก็ตำปลาแดกคือจังพริกแกงนั่นแหละตำเองเอาไว้กินเองเจ้าของ อันนี้ก็สิใส่ ผักก่อนนะคะ ผักปัง ดอกแค ลูกบวบ ใส่เข้าไปผัก น้ำยานางพริก บ้านๆเขาเลย แบบผักมันเยอะโอ้โหห่อนแท้ๆห่อนคักห่อนเนี่ย โอ้สามสิบเจ็ดองศา มีผักอีเลิศ มีลูกบวบดอกแค ผักปังชะอม ตายตาย คุณแม่ มาเบิ่งผักคักผักเนี่ย คุณแม่มาเบิ่งผักด้วย ห่อนบ่
มันจะใส่มืดเลยเนี่ย
อ่าว่าใส่หมดเป็นยังย่านลูกกินบ่หมดติ
บอก
มาออกกล้องให้เพิ่นเบิ่งแหน่เนี่ย
โอ้ยฮ้อนหลาย
ห่อนหลายมาบอกเพิ่นแหน่ห่อนหลายห่อนหลายต่อจากต่อจากคลิปผักปังนั่นแหละ
โอ้ฮ้อนหลายพี่น้อง
ต่อจากคลิปผักปังนั่นแหละห่อนๆต่อจากคลิปผักปังแล้วแม่นบ่
เออ
ห่อนหลาย
ฮ้อนหลาย
ว้ายไปลูกสิแกงไปกินทากินเด้อ
พอแกงมาเด้อ
ทาแกง
แกงมาเอาอันนี้ใส่ทีหลัง
จ้า
อันนี้ใส่ใส่ใส่
ใส่ใส่แล้วบ่หอยใส่ทีหลัง
ใส่ โอ้ยน่ากินแท้ว่ะ
อืม หากินแม่น
โอ้ยอย่าน้ำอย่านั่งสุกไปนะ
สุกแล้วโอ้ตำบักตำบักโดน
สุกแล้วก็ซิมได้กินได้
เออ
ปลาร้าบองใส่แล้วยัง
ใส่แล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
แต่ใส่เยอะนะมันเผ็ด
จ้าพุ่นย่านเจ้าของกินบ่ได้ อย่าใส่เยอะนะมันเผ็ดเพิ่นย่านเพิ่นกินบ่ได้ ชะอม นะคะ ผักอีเลิศ อีแม่บอกว่าอย่าใส่หลายอย่าใส่หมดเด้อผักว่าซั่น ที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ เป็นฝ้าก็คราวนี้แหละอีนีมึง ผักเยอะขนาดไหนมาดูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตีพี่คุณเนี่ยเดี๋ยวยายจะตีพี่คุณให้เลยนะเขาว่าไงลูกเขาว่าไง พี่คุณทำไมไม่ให้น้องเล่นด้วย นะ พี่คุณ
หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม ลูกหลานเยอะ
น้องเล่นด้วยพี่คุณ ทำไมขี่รถมอเตอร์ไซค์ยายเด้อ ไม่ให้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ยายเด้อทำไมไม่ให้เขาเล่นด้วย เปิดประตูออก
I love เมืองไทย อยู่เมืองไทยก็ต้องฮอน อันนี้เด็ด เด็ดกว่าข้าวเบียร์หอมกว่าข้าวเบียร์ แต่แต่ผู้มักเนาะข้าวคั่ว กินแล้วก็คั่วไป นะจ๊ะ เด็ดกว่าข้าวเบียร์โอ้ยเบียร์สองดอกดอกแค มาจากสวีเดนมากินผักล้วนๆถ้าอยู่สวีเดนนี่ บ่ได้กินดอกหมอยใหญ่แบบนี้บ่ต่ำแต่สามพันบาทตีเป็นเงินไทยพันก็พันโคนอยู่ดอก หอยขมก็หายาก ชะอมนี่ห่อหนึ่งสองห่อแล้วก็ไม่พอกิน แบบนี้เลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินกันค่ะ
ใครว่าใครว่าอีกเนาะใครว่าน้องอีกเนาะ
ออม ออมหอยขม
พี่คุณเนี่ยพี่คุณเนี่ย นะ พี่คุณทำอะไรอีกอ่ะ
อืม
โอ้ลูก ลูกหนูเหรอลูก ต้องมากินลูกไอ้แกมากินลูกอ่ะ
ฮ้อนหลาย
แจ๊ค แจ๊คกินคนนั้นกินนายคนนั้น
โอเคนะเจ้าค่ะ สด โอ้ย สดก็สด มันไล่สดบ่ได้อยู่บ้านหนองแดง อยู่บ้านนอกเนี่ยเดี๋ยวไปขอนแก่นจังได้ไล่สดกันเด้ออีแม่เอ้ย โทรศัพท์ไลฟ์สดนานมันฮ้อนมันตัดของมันเอง ก็เลยเฮ็ดคลิป ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ยล่ะ